สวัสดีครับ FC ช่างเอ๋ทำได้ครับ วันนี้ช่างเอ๋จะมา บอกวิธีการนะครับ ในการชาร์จ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ ไม่ว่าจะเป็น ชาร์จแบตเตอรี่ อะไร หลายๆอย่างนะครับ โดยเฉพาะ ที่ช่างเอ๋จะถ่ายทำอยู่นี้คือการชาร์จ รถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ ก็ช่างนะครับ ช่างเอ๋จะมาสอนวิธีการชาร์จที่ถูกวิธีนะครับ ทำยังไงให้ตัว charger ของเรานี่ไม่เสียหาย ก่อน สมควรครับก่อน เวลาสมควรนะครับ เขามีวิธีการชาร์จอย่างไร แล้วก็ ถ้าเราชาร์จแบบผิดวิธีนี่ทำไม charger เราถึงเสียนะครับช่างเอ๋จะมาบอกวิธีการนะครับ ก่อนอื่นนะครับรถไฟฟ้า รถ4ล้อไฟฟ้านะครับใช้ยังไงนะครับเนี่ยให้ดูนะครับ อันนี้ตัวนี้ charger นะครับ FC เป็น charger ของรถไฟฟ้านะครับตัวนี้ใช้ แบต แห้งนะครับ FC แบตแห้งนี่คือรูปร่างของ ตัว charger นะครับ ก็จะมีอยู่2หัวนะครับ นะครับ2หัวหัวแรกก็จะเป็นเสียบ220นะครับ หัวที่2ก็จะเสียบ เข้ากับตัวรถนะครับ FC ตัวนี้รถครับ วิธีการแรกนะครับ ให้เราเสียบตัวปลั๊กที่220ก่อนนะครับ FC เรา อย่าไปเสียบ ตัว ชาร์จเข้ากับรถก่อนนะครับ ให้เสียบตัวปลั๊ก220ก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยมาชาร์จที่ตัวรถนะครับ นี่ครับ นี่เป็นวิธีการที่ถูกวิธีนี่ตัวหนึ่งนะครับ ให้ทำการเสียบ ไฟ220ก่อนนะครับ เดี๋ยวครับช้าๆช้าๆนะครับ เสียบก่อน นี่ครับเป็นวิธีที่ถูกไม่ว่าจะเป็นมือถือก็ช่างนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็น switching นะครับตัวนี้เราจะเสียบเข้าตัวรถเลยนะครับทีนี้ นี่ครับเป็นวิธีการที่ถูกต้องที่สุดนะครับทำไมถึงถูกต้องนะครับช่างเอ๋อธิบายให้ฟังเพราะว่าถ้าเรามาเสียบ ตัว เข้ากับรถก่อนนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเสียบเข้าตัวรถก่อน หรือ ถ้าจะชาร์จมือถือก็เสียบ ใส่มือถือก่อนแล้วถึงไปเสียบ210ครับทำให้นะครับ เวลาชาร์จนะครับเขาก็จะมี surge ทางไฟฟ้านะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีการ กระชากของ การกินกระแสของแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่เรา เกือบหมดนะครับก็จะมีการดึงกระแสที่ค่อนข้างจะ เยอะในเวลาชาร์จแรกๆนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ มี surge ทางไฟฟ้าด้วยแล้วก็มีการกระชากของ ไฟด้วยครับทำให้ switching หรือตัว charger ของเรานะครับ ที่ออกแบบมาบางยี่ห้อ ก็จะไม่ ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้ตัว switching charger เสียหายได้นะครับ ครับและวิธีการแก้ก็คือที่ช่างเอ๋ทำให้ดูนะครับเสียบไฟก่อนทำให้ ขณะที่เราเสียบนะครับก็จะ มี surge ทางไฟฟ้าเข้ามานิดหนึ่งนะครับก็มีจากการ arc ของปลั๊กนะครับแต่ว่าวงจร charger นี่ก็จะมีการกรองกระแสนะครับ แต่ว่าไม่มีการดึงกระแสไปที่ load ที่นี้ก็คือ รถไฟฟ้านะครับไม่มีการกระชากทางไฟฟ้านะครับทำให้ switching เนี่ยทำงานได้สมบูรณ์นะครับก็คือมีการผลิตไฟ ไว้รอ จากนั้นก็ มาเสียบตัว ชาร์จในรถนะครับ ทีนี้นะครับก็จะไม่มีการกระชากเยอะนะครับไม่มีการกระชากเยอะนะครับ ทำให้ switching นี่มีอายุการใช้งานที่นานนะครับคือตัวแปรสำคัญก็คือ surge ทางไฟฟ้านะครับ ที่ปลั๊กของเราที่เสียบนะครับเสียบแล้วก็จะมี surge ทางไฟฟ้าแล้วก็จะ มีการดึงโหลดที่รุนแรงนะครับในขณะที่เรา ชาร์จใหม่ๆนะครับ FC จากที่ประสบการณ์ที่ซ่อมมานะครับอาจจะ พูดไม่ตรงใจหลายท่านนะครับที่ดู เพราะว่าใช้จากประสบการณ์จริงที่เป็นช่างซ่อมมา 20 กว่าปีนะครับ FC ก็สรุปอาการได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการอย่างนี้นะครับที่เสียมาเอามาซ่อมกับช่างเอ๋ทำได้นะครับสมัยที่ช่างเอ๋ซ่อมนะครับ ส่วนมือถือนี่ก็บางอันก็ระเบิดเลยนะครับ FC ระเบิดเลยตัว ชาร์จมือถือนะครับ ครับในที่นี้ก็คือนะครับ เจเอแถมให้นะครับ ที่เราดูอยู่นี่นะครับก็คือชาร์จรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้า4ล้อกับรถไฟฟ้านะครับเป็นแบตกาฟินนะครับส่วนตัวนั้นเป็นแบตแห้งนะครับชาร์จด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์อีกเช่นเคยนะครับ ไม่มีต้นทุนนะครับ FC ไม่มีต้นทุน ลงทุนครั้งเดียวนะครับในที่นี้ก็คือบ้านสวนของพี่สาวเช่นเคยนะครับ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับทั้งหมด นะครับค่าไฟ0 บาทนะครับต่อเดือน0 บาท ใครที่สนใจนะครับระบบ 5.5 กิโลวัตต์นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ ได้สบายๆเลยนะครับสำหรับรถไฟฟ้า เกือบทุกรุ่นนะครับรถไฟฟ้าที่ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับส่วนรถยนต์นะครับเราคงต้องใช้ระบบ on grid นะครับ FC ใครที่สนใจระบบ ชาร์จรถยนต์นะครับอย่างเช่น ตอนนี้กำลังสั่งซื้อ MG EP นะครับ เราจะออกแบบ ชาร์จรถยนต์ด้วย on grid นะครับ เป็นระบบ on grid 6ขนาด 6,000 วัตต์นะครับ FC 6,000 วัตต์โดยงบประมาณประมาณ 80,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจเอาติดตามช่างเอสับกระดิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับ การทำชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ยี่ห้อ MG นะครับ FC ขนาด 6,000 วัตต์นะครับ ยังไงก็ใครที่อยากทำตามนะครับ หรือ ใครที่ คิดจะซื้อรถไฟฟ้านะครับวิธีการชาร์จที่ถูกวิธี ทำตามช่างเอ๋ทำได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์สับกระดิ่งช่างเอ๋ทำได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ